ช่วง C-SITE FOCUS พิกัดข่าวนะครับวันนี้เครือข่ายสื่อพลเมืองก็ชวนมาติดตามนะการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยในที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ทำให้การประชุมของคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาถูกเลื่อนออกไปนะครับแต่ว่าคดีความฮะแล้วก็การไล่รื้อเนี่ยก็ยังคงเดินหน้านะครับคุณวิภาพรฮะ
เป็นปัญหาซ้อนปัญหาเกิดคดีความกันตั้งแต่ก่อนโควิดจะมาบางคนบอกต้นปีเพิ่งได้หมายนะคะเรียกไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ทีนี้ชาวบ้านบอกเดือดร้อนจริงๆอะค่ะให้ย้ายตอนนี้ค่ารื้อถอนไม่มีแล้วก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับ C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้พบกันเช่นเคยกับฟักแฟงวิภาพรค่ะเริ่มต้นเราไปดูภารกิจของอสม.กันก่อนนะคะติดตามสถานการณ์โควิด -19 อย่างที่ทราบกันดีอสม.นั้นเป็นคนด่านหน้าที่สำคัญมากๆนะคะในการช่วยบุคลากรทางการแพทย์ควบคุมโรคในสถานการณ์นี้ค่ะลองชมภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะคุณชาญวิทูลสุขสว่างไกลเครือข่ายลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาตอนล่างนะคะลงพื้นที่ชุมชนค่ะ จุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนะคะเป็นพื้นที่ชุมชนบ้านหัวนอนวัดตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำที่จังหวัดสงขลาคุณชาญวิทูลลงพื้นที่ไปพร้อมกับพี่ๆอสม.แล้วก็ผู้นำชุมชนด้วยค่ะเคาะประตูบ้านให้ความรู้เรื่องวัคซีนโควิด -19 แล้วก็เปิดรับลงทะเบียนวัคซีนกันถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เปิดโอกาสให้คนในชุมชนสอบถามข้อสงสัยเกี่ยวกับวัคซีนค่ะคือผู้สูงอายุหลายท่านเนี่ยลูกหลานไม่เชื่อนะคะเชื่อคุณหมอเชื่ออสม.นะคะดังนั้นวิธีการเคาะประตูบ้านแบบนี้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่เรื่องวัคซีนมากขึ้นค่ะ
ทะเบียนฉีดวัคซีนครับ มาเลยมาเลย นี่ก็อยู่ที่หมู่ที่3ตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะครับก็ทาง ผู้นำนะครับผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการอสมนะครับ ก็เป็นการรณรงค์ ให้พี่น้องในประชาชนนะครับในหมู่บ้าน ได้มา ลงทะเบียนนะครับฉีดวัคซีนนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็นการที่จะเริ่มนะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ก็บอกไปพลางตะโกนไปพลางนะครับว่าให้มาลงทะเบียนที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่3นะครับบ้านหัวนอนวัดจะอยู่ที่ริมคลองนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่อสม.เข้ามาให้ความรู้และก็แนะนำ ว่าชาวบ้านนั้นตาไปฉีดแล้วไม่ต้องวิตกกังวลเกินไป เห็นบอกให้เห็นว่าถ้าฉีดแต่มีผลแบบไหนไม่ฉีดมีผลแบบไหน ก็มีการแนะนำบอกกัน ก็ยังมีคนที่เขากลัวกับคนที่เขาก็อยากฉีด ก็ได้ถามรายละเอียดกันได้พูดคุยกับอสม.อสม.ก็ได้คุยกันตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีก็รู้สึกจะ การคิดว่าฉีดหรือไม่ฉีดเขาตัดสินใจได้ขึ้น
เราบอกว่าคนสูงอายุนะสมควรจะฉีดคนที่มีโรคเรื้อรังคนที่ว่ามีโรคประจำตัว สมควรจะฉีด
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาว่าไม่ให้ตัดสินใจเองแต่ว่าเหมือนว่าทางรพ.สต.นะเขาว่าคนเป็นสูงอายุเนี่ย คือภูมิต้านทานหน่อย
อันนี้ก็เป็นการเชิงรุกนะครับในเรื่องของการที่ ไป ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวนะครับว่า ตอนนี้ต้องการที่จะให้ได้รับวัคซีนกันทุกคนนะครับ 100% เต็ม เพราะฉะนั้นนะครับก็คือเป็นการเชิงรุกที่ทาง กลุ่มของอสม.เองนะครับแล้วก็กลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน นะครับได้ช่วยกันรณรงค์
เป็นหนึ่งในมาตรการสร้างความเชื่อมั่นเรื่องวัคซีนที่บ้านหัวนอนวัดหมู่ 3 ตำบลแม่ทอมที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะปักหมุดรายงานเพิ่มเติมค่ะคุณชาญวิทูลบอกว่าในจุดนี้นะคะ มีคนลงทะเบียนขอรับวัคซีนแล้วกว่า 200 คนจากจำนวนประชากรทั้งหมดที่มีประมาณ 324 คนนะคะทีนี้หลังจากนี้พี่ๆอสม.ที่นั่นเขาบอกจะยังลงพื้นที่เหมือนเดิมค่ะให้ความรู้ประชาชนในชุมชนนะคะและที่สำคัญมาตรการเชิงรุกค่ะเขาจะตั้งจุดรับลงทะเบียนขอรับวัคซีนนี่กลางหมู่บ้านกันเลยอำนวยความสะดวกให้ได้มากที่สุดนะคะนอกจากนี้ค่ะในภาพที่คุณผู้ชมเห็นป้ายเยอะๆแบบนี้นะคะเป็นป้ายรณรงค์การปฏิบัติตัวเองเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงโควิด -19 จัดทำโดยน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็คนในชุมชนนะคะป้ายเหล่านี้ก็จะถูกติดประชาสัมพันธ์สื่อสารในพื้นที่เพื่อที่จะให้คนที่นั่นได้ปฏิบัติตัวเองอย่างถูกต้องค่ะทีนี้พูดถึงเรื่องวัคซีนนะคะเชื่อว่าตอนนี้หลายคนน่าจะลงทะเบียนจองคิวขอรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 กันไว้บ้างแล้วใช่ไหมคะเชื่อว่าลงแล้วแต่หลายคนอาจจะยังมีข้อสงสัยว่าขั้นตอนการฉีดมันเป็นยังไงไปต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะเช้าวันนี้ค่ะคุณอนุพงษ์ ตาจินะนักข่าวพลเมืองลำปางชาแนลรีวิวการฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาลลำปางค่ะ
ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลลำปางนะครับมาฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับก็เราจะพาทุกท่านฮะไปชมบรรยากาศของการ ฉีดวัคซีนขั้นตอนต่างๆนะครับแล้วก็บรรยากาศข้างในนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับในพื้นที่ของโรงพยาบาลลำปางครับ
สำหรับการฉีดวัคซีนนั้นนะครับก็มีขั้นตอนดังนี้ครับเริ่มจากการเข้าคิวคัดกรองเสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วนำบัตรประจำตัวประชาชนครับลงทะเบียนผ่านตู้อัตโนมัติ Smart Service ได้เลยครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำดำเนินการสอดบัตรลงไป กรอกข้อมูลกดยืนยัน ก็จะได้เอกสารเพื่อนำไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ หากมีข้อสงสัยหรือข้อมูลสอบถามอะไร พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตรงจุดนี้ได้เลยครับ จากนั้นก็จะเป็นการวัดความดัน เสร็จแล้วก็สามารถที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่ 1 เมื่อเราฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเราไปที่ห้องพัก เพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 30 นาที เพื่อป้องกันการเกิดอาการข้างเคียง ซึ่งมีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้คอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ก็ กังวลบ้างแต่ว่าก็ศึกษาข้อมูลมาบ้างพอสมควรนะคะ ก็ฉีดตามปกติได้อย่างเงี้ยค่ะ
พอฉีดผ่านครบกำหนดการสังเกตอาการแล้วเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะก็ฉีดปกติก็จะมีเจ็บตอนฉีดนิดหน่อยตามปกติอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอาการใดๆตามที่แจ้งมาว่ามีอาการผิดปกติหรือเปล่าก็ยังไม่มีค่ะ
จะนัดอีกทีวันที่เท่าไหร่ครับ
นัดอีกทีวันที่3มิถุนาค่ะ
ค่ะก็ฉีดแล้วก็ปกติค่ะมีอาการปกติไม่มีอาการอะไรใจสั่นใจหวิวอะไรก็ไม่มีค่ะ แต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บก็กลัวเข็มนิดหน่อย <laughs> อาการกลัวเข็มแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะ
ก็นะครับสบายดีนะครับวันนี้หลังจาก ทำการฉีดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ดูผล 20 นาทีนะครับไม่มีผลข้างเคียงนะครับตอนนี้สบายมากเลยนะครับขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดลำปางนะครับร่วมกันฉีดวัคซีนนะครับ
แหมดูจากภาพแล้วคุณอนุพงศ์บอกโอเคสบายดีนะคะ ขั้นตอนการฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลลำปางดิฉันเชื่อว่าไม่ต่างจากที่อื่นๆนะคะคุณผู้ชมต้องเตรียมบัตรประชาชนไปด้วยไปถึงแล้วเจ้าหน้าที่จะมีการคัดกรองประวัตินะคะสอบถามข้อมูลของคุณผู้ชมก่อนเหมือนกับเวลาเราไปโรงพยาบาลฉีดเสร็จแล้วที่นี่เขานั่งพักดูอาการ30 นาทีก่อนทีนี้หลังจากให้กลับบ้านเดี๋ยวจะมีการเฝ้าระวังอาการที่ไม่พึงประสงค์ผ่านไลน์หมอพร้อมนะคะแล้วก็ทำการติดตามเรื่องของอาการคุณผู้ชมทางบ้านในระยะ1วัน7วัน30วันแล้วก็จะมีการแจ้งนัดหมายการฉีดครั้งที่2แล้วก็รับใบยืนยันการฉีดวัคซีนด้วยอันนี้เป็นขั้นตอนคร่าวๆที่คุณผู้ชมทางบ้านที่ลงทะเบียนแล้วจะได้เจอขั้นตอนเหล่านี้นะคะโควิด-19 ตอนนี้สร้างผลกระทบหลายจุดค่ะแล้วก็ทำให้กิจกรรมต่างๆต้องหยุดชะงักรวมถึงการประชุมด้วยนะคะประชุมหลายๆวงเนี่ยต้องหยุดในช่วงนี้ไปก่อนค่ะแต่คุณผู้ชมคะคดีความของชาวบ้านกว่า100คนในกทมขออภัยกว่าครึ่งร้อยนะคะในกทมดิฉันเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนกำลังกังวลใจกับคดีดิฉันกำลังพูดถึงคดีของคนจนเมืองที่บุกเบิกพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่ออยู่อาศัยทำมาหากินกลุ่มนี้อยู่กันมานานนะคะแต่ด้านหนึ่งคนกลุ่มนี้เขาก็คือแรงงานของเมืองเช่นเดียวกันค่ะล่าสุดมีการปักหมุดความกังวลใจเรื่องนี้นะคะ เป็นปัญหาที่ซับซ้อนพูดกันมานานตั้งแต่โควิดจะมาถึงแต่ดูเหมือนการแก้ไขยังไม่ได้ผลแล้วค่ะเมื่อวานนี้ค่ะทางตัวแทนชาวบ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากการไล่รื้อที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีบางส่วนในภาพนั้นเป็นชาวบ้านที่ถูกฟ้องร้องคดีความเป็นคดีบุกรุกที่ดินอย่างเช่นชุมชนบุญร่มไทรชุมชนย่านกม.11 ชุมชนย่านราชเทวีแล้วก็อื่นๆเดินทางไปยื่นจดหมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะคุณผู้ชมขอให้มีการเปิดประชุมคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาที่ดินที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงคมนาคมหลังก่อนหน้านี้การประชุมเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนมาตั้งแต่ 7 เมษายน 2564 นะคะมีข้อมูลของเครือข่ายสลัมสี่ภาคระบุว่าในสถานการณ์โควิด-19 นั้นมีคนจนเมืองขาดรายได้และมีคนจนเมือง50 กว่าคนในกรุงเทพนะคะถูกหมายเรียกส่งไปถึงหน้าบ้านแจ้งความข้อหาบุกรุกบางแห่งอย่างชุมชนที่อยู่ย่าน RCA กำลังถูกหมายศาลแปะอยู่ที่หน้าบ้านหลังจากที่พวกเขาไม่สามารถที่จะรื้อถอนบ้านได้ทันนะคะเมื่อวานนี้คือวันสุดท้ายตามเดดไลน์ที่ระบุเอาไว้ให้รื้อถอนจึงสร้างความกังวลใจให้กับคนที่นั่นค่ะ
ตอนแรกที่เขามีหมายมาแปะเราใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่า ให้หมายมาแปะแล้วบอกว่าให้เรารื้อวันที่30เราก็โอ้โห30 เมษาแล้วก็เลื่อนมาเป็นเลื่อนให้เราได้วันที่20 พฤษภานี้ แล้วให้วันที่แล้วโควิดก็มาอย่างเงี้ยแล้วที่ที่เราจะไปติดต่อที่ใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อใครก็ไม่ได้ก็ปิดทำการกันหมดแล้วเราจะไปติดต่อใครแล้วอย่างน้องบางคนเขาก็โดนหมายศาลรับหมายศาลไปแล้วเงี้ย แต่อย่างของพวกพี่เนี่ย เดี๋ยวถ้าวันที่20ไม่รื้อก็คงต้องรอหมายศาลนั่นแหละเพราะเขาไม่หยุดเนี่ย
คดีความของคนจนเมืองเป็นปัญหาที่ทำให้ชาวบ้านริมทางรถไฟที่กำลังถูกไล่รื้อสะท้อนผ่านทีมข่าวบอกเครียดหนักหลายคนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะเงินก็ไม่มีช่วงนี้หยุดงานเพราะโควิด -19 นี่แหละค่ะแม้ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงคมนาคมจะมีความพยายามช่วยแก้ไขผ่านการประชุมหาทางออกแต่ท่านรัฐมนตรีติดโควิด -19 ในช่วงก่อนหน้านี้การประชุมที่เกิดขึ้นก็เลื่อนกันยาวๆเลยค่ะประเด็นนี้ดิฉันพูดคุยเพิ่มเติมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญเลิศวิเศษปรีชาคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์บุญเลิศบอกว่าในสถานการณ์โควิด -19 รัฐไม่ควรดำเนินการเรื่องไล่รื้อประชาชนคนจนเมืองเพราะในสถานการณ์นี้มิติเศรษฐกิจเป็นวิกฤตของทุกคนอยู่แล้วค่ะ
เรื่องการช่วยเหลือคนจนเมืองในช่วงสถานการณ์วิกฤตในต่างประเทศในหลายประเทศนะครับไม่ใช่ผมคิดว่าเวลาที่เขาพูดถึงการปกป้องคนจนเมืองในช่วงโควิดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจเท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ มีหลายประเทศประกาศกันและก็ช่วยเหลือกันก็คือว่าจะต้องมีการหยุดการไล่รื้อในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับเนื่องจากว่ามันมีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจบางคนที่ไม่มีการจ่ายไม่มีสตางค์จ่ายค่าเช่าเนี่ยก็ต้องมีการปกป้องกันในช่วงวิกฤตแบบนี้แต่บ้านเรานี่ก็ค่อนข้าง กรณีของการรถไฟนี่ก็เป็นกรณีที่หวังว่าจะมีการดำเนินการที่จะชะลอนะครับเพราะว่าการดำเนินการในช่วงนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งในแง่ที่ชาวบ้านจะรับผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้ว
<laughs> นอกจากวิกฤตเศรษฐกิจจะกระทบกลุ่มคนจนในเมืองนะคะ วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นค่ะยังเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ เราได้เห็นภาพกันเยอะ ผู้ประกอบการหลายท่านต้องปรับตัวมาขายออนไลน์กันมากขึ้น แต่จะรอดคนเดียวมันธรรมดาไปค่ะ ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ผู้ประกอบการเขาปรับหน้าร้านเป็นพื้นที่แบ่งปันอาหาร ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าอิ่มไปด้วยกันนะคะ มีการปักหมุดรายงานเรื่องนี้ผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Size ค่ะ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของเครือข่ายผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี ระดมอาหารน้ำดื่มหน้ากากอนามัยแล้วจัดชุดๆ100 กว่าชุด แจก 1 วัน100 กว่าชุดนะคะ แจกให้คนที่ต้องการค่ะ คุณวิสรุตสมงามนักข่าวพลเมืองลพบุรี ระบุพิกัดว่าจุดแจกจุดนี้อยู่ใกล้ศูนย์อาหารอีทพาร์คนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถไปรับกันได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะที่นั่นยังมีกลุ่มเยาวชนพลเมืองลิงนะคะ ช่วยกันแจกจ่ายของตามชุมชน กลุ่มเปราะบางในพื้นที่ลพบุรี ไปแจกตามโรงพยาบาล ตามวินมอเตอร์ไซค์ต่างๆ แล้วก็หน่วยอาสากู้ภัยด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางโครงการเขาบอกว่าจะขยายระยะเวลาแจกไปจนถึง 24 พฤษภาคมนี้ค่ะ
โครงการเนี่ย เป็นทำเกี่ยวกับอาหาร ก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปครับ ทางโครงการก็ได้จัดทำมา ในช่วงระยะเวลาเกือบ2 อาทิตย์ได้ครับ วันหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ 100 ถึง 150 กล่อง ครับก็จะตามแจกจ่ายให้กับ พี่น้องทั่วไปชาวเมืองจังหวัดลพบุรีครับ โดยมีน้องๆบางกลุ่มที่คอยช่วย กระจายของให้กับ ทั่วถึงทุกคนครับ ก็จะมีทั้งข้าวแล้วน้ำแจกครับ
การแจกจ่ายของที่เห็นในภาพเป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะคะ เพราะอาสาสมัครเหล่านี้เวลาลงพื้นที่ไปแจกของเขาเก็บข้อมูลประชากรไปด้วย พบว่าในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรีนั้นมีคนไร้บ้านจำนวนมากเลยนะคะ แล้วกลุ่มนี้เข้าไม่ถึงสวัสดิการของรัฐ มีจำนวนไม่น้อยที่ขาดรายได้ขาดงาน และมีอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ที่สติฟั่นเฟือนก็คือไม่สามารถดูแลตัวเองได้คุณธีรเดชคุณอมริสาคะคนในเมืองเนี่ยมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะคะ ตามการสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำนี่เห็นชัดเลยในช่วงนี้ มันเกิดขึ้นก่อนโควิดแล้วค่ะ แต่พอโควิดมาซ้ำเติมแล้วยังแก้ไม่ได้สักทีค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
คุณผู้ชมคะ